สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ร้าน SoJuSan นะครับ เป็นร้านอาหารเกาหลีนะครับ ในอุดรที่กำลังดังเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะลองมากินร้านอาหารที่นี่นะครับ ว่าอาหารจะอร่อยขนาดไหนครับ ก่อนอื่นสั่งอาหารก่อนเลยครับ ที่สั่งอาหารนะครับ ก็จะเป็นสแกนแล้วก็สั่งอาหารผ่านโทรศัพท์มือถือ
ในแบบไหน
สแกนตรงนี้ แล้วมันก็จะมาแบบนี้ อ่ามีเมนูให้เลือก
อ๋อ
อันนี้ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมานั่งกินแบบโอปป้าแบบอาหารเกาหลีกัน
กดตรงนี้แล้วถ่ายเสร็จ
อ่าฮะ
มึงจังไปตัดออก
โอเคครับ เดี๋ยวเรารออาหารมาดีกว่า ระหว่างนี้ไปชมบรรยากาศร้านนั้นก่อนดีกว่าครับ ไป ตะแดมอาหารเราก็มา
หัวครับ
ตะแดมอาหารเราก็มาถึงแล้วนะครับ <laughs> เขาอะไร นี่ดูนี่เลย น่ากินมากครับ เป็นอาหารสไตล์เกาหลี เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันก่อนดีกว่า ไป
คือแม่ทำอะไร
อ่ะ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 
ใครเป็นใคร
อืมอร่อย อร่อยไปเป็นเพื่อนกูหน่อย
นี่คุณจะกินอันนี้นี่
อืม น้องเราสั่งโซจูมาด้วย เดี๋ยวเราจะมากินโซจูด้วย โชว์ไปเป๊กหนึ่งเอา นี
เหลือ่
นี่นะครับ
อย่าหัวไม่ลากล้องสั้นบักอันนี้กดมองไหนก็ได้กดมองกล้องก็ได้กดค่อย
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
อื
อืม
มรสชาติเป็นไง เป็นไง
อะไรอะไรอะไร
อร่อย อร่อยนะครับ
ๆเดี๋ยวกับบักบอมมึงไปทิ้ง
ลองลอง อือหือ หอม อือหือ
อืม
อร่อย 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 มันไม่ มันตอนแรกมันขมแต่มันไม่ขมไง ครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปกินกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะมารีวิวรสชาติทีหลัง ไปละอ้าม
ใส่มือเนาะอันนี้เราจะมากินเขาเรียกว่าไก่อะไรวะ ไม่รู้จักชื่อ กินได้กินครับ
ไก่ซอสเกาหลี
อืม
อืมอ่า
ก็ให้มันเข้าดู
<laughs>
นี่ว่าไง
นี่มันต้องกินกับเครื่องเคียง
อืมอร่อยมากๆครับทุกคน
อันไหนครับอร่อย
อันนี้ก็อร่อย ไก่ก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย โดยเฉพาะที่ชอบคืออันนี้
อืมเหลืออันเดียว
เหลืออันเดียว กินอยู่เดียว
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
อือหือ
ช่วยด้วยช่วยด้วยยี่มึงช่วยกูด้วย
อ้ำอืม ต้องใช้มือแล้วจังหวะนี้นะ
เออมันสี่อันคนละอันพอดี
นี่คำเดียว
อืม เป็นไงครับ
เหี้ยแอดมึง
โง่
เอาพี่
บักคำเดียวคือบักไอเด้อ อร่อยมาก
เอาหวานชู
อืม
แล้วก็ต้องกินนะ
กูเสียของ
ครับตอนนี้เราก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
หาถ่ายรูปกันดีกว่าเพราะว่าในร้านนะจะมีมุมถ่ายรูปแบบสไตล์เกาหลี
ไม่ฟังจริง
อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายรูปกันเลย ไปละ
เอาไว้
ค่ะ
ไม่ควรจะกิน
นี่ก็จะเป็นอีกมุมถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นตรงนี้ แล้วก็ไอที่นี่นะครับจะเป็นแบบ feel ประมาณ เหมือนเกาหลีเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่ อ่า บรรยากาศก็จะเป็น feel feel เป็นร้านอาหารเกาหลีเลยนะครับ แล้วก็จะมีเพลงเป็นเพลงเกาหลีนะครับ ก็เหมาะสำหรับสาย อาติ่งเกาหลีน่ามามากอ่ะ อาหารก็อร่อยมากครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน SoJuSan ครับผมไปละบาย